สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับ เจอกับผมเช่นเคยนะครับเฮียซ้งจากภัตตาคารเล่งหงพระราม2และสุขุมวิท62เฮียซ้งเล่งหงคนเดิมนั่นเอง หรือตอนนี้ไปไหนมาไหนใครๆก็เรียกผมว่าเฮียซ้งตีตาย วันนี้เราจะนำเสนอหนึ่งสินค้าที่ทางบริษัทเราเนี่ย นะครับนำมาเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ สินค้าที่ผมว่านี่นั่นก็คือนี่เลยครับ กระเทียมดำรู้จักไหมฮะกระเทียมดำกระเทียมดำนี่นะครับเป็นกระเทียมที่ปลูกขึ้นมาในประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็มีคุณสมบัติแล้วก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย นี่ฮะด้านในด้านนอกจะเป็นแบบนี้ แพ็คกิ้งมาเป็นแบบนี้นะครับ กระเทียมดำตาสวนไทยนะครับ ด้านในนี่จะแบ่งเป็นซองฟอยล์แบบนี้นะครับ บรรจุตัวกระเทียมเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย500 กรัม หรือครึ่งกิโลนั่นเองครับ ด้านในจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ จะเป็นเม็ดกระเทียมอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ครับ เป็นกระเทียมแบบนี้เลย เป็นเม็ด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 อย่างนี้นะฮะ ตามสูตรเขานี่ก็คือให้รับประทานวันละ4เม็ด4เม็ดอย่างนี้นะ ทานตอนท้องว่าง ตอนท้องเราว่างนะ4เม็ดแบบนี้ ทุกวันวันละ4เม็ดสำหรับใครที่เป็น อาจจะมีหรือทานเป็นเพื่อปกติก็ได้ แต่ถ้าว่าใครที่มีน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานวันละ6เม็ดตอนท้องว่าง วันละ6เม็ดนะ ความหมายของคำว่าท้องว่างคืออะไร ไม่จำเป็นต้องตื่นเช้ามาท้องว่างกินเลย จริงๆ ช่วงบ่ายๆเรากินข้าวเสร็จปุ๊บ3 โมง 4 โมงเราท้องเราว่างเราก็กินได้ นึกขึ้นมาเราก็กินได้เลย เคี้ยวแล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วก็กิน นี่ฮะ4เม็ด รสชาติก่อน หลายท่านบอกเอ้ยเฮียซ้งรสชาติเป็นไงอ่ะกินได้ไหมเหม็นปากไหมไปแล้วกินแล้วไปออกสังคมได้ไหม ต้องบอกว่า กระเทียมดำเนี่ยนะครับ เขาไปผ่านกรรมวิธีการ อบของเขาเนี่ยจนออกมาเนี่ยเนื้อกระเทียมเนี่ยจะนุ่มละมุนคล้ายๆกับกระเทียมดองแต่ไม่ใช่กลิ่นกระเทียมดอง ออกจะเป็นแนวแช่อิ่มซะมากกว่า ผมเนี่ยทานมาประมาณสัก 3-4 เดือนแล้ว สิ่งหนึ่งก็คือความดันผมเนี่ยมันก็คงที่ ความดันสูงก็ไม่สูงนะฮะใครที่มีน้ำตาลนะอย่าลืมนะ น้ำตาลในเลือดเริ่มสูง ก็ลองได้ แต่ว่าขอให้เป็น6เม็ดต่อวันนะครับ ความดัน คอเลสเตอรอลอันนี้ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลมีน้ำตาลเยอะสูงก็6เม็ดต่อวัน กินแล้วเฟรชชี่บอกเลยว่าเฟรชชี่ วันนี้ผมฝากเลย กระเทียมดำตาสวนไทย นี่นะครับ วันละ4เม็ดในนี้เนี่ยครึ่งกิโล ทานได้ประมาณเกือบ1เดือน เกือบ1เดือนนะครับ เกือบ1เดือนเลยนะ ราคาอยากรู้ไหมว่าราคาเท่าไหร่ ครึ่งกิโลขายกันอยู่ที่650 บาทครับ
ว้าว
650 บาทเพื่อสุขภาพของคุณนะครับแต่วันนี้ผมมา ขายทางออนไลน์ทั้งทีมันต้องมีทีเด็ดครับ เราเอาอีกหนึ่งสินค้าของบริษัทเรามาจัดโปรให้เลยซื้อกระเทียมดำตาสวนไทย650 บาท เราแถมนี่เลยครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพร หนึ่งในธุรกิจของครอบครัวเราขิงผงที่ขายดีขายดีมากๆอยู่ใน Big C นะครับ Max Value CJ Express หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศไทยเรามีขายอยู่ถุงนี้เนี่ยขายอยู่85 บาทนะครับ1ถุง85 บาทด้านในจะเป็นซองแบบนี้นะครับ เป็นซองอย่างนี้ครับ1ซองต่อน้ำร้อน1แก้วครับทานต้านหวัดได้นะครับขับไล่ลมได้หรือป้องกันหวัดได้นะครับในยุคโควิดนี่โหบ้านสมุนไพรขายดีมากนะครับทานต้านหวัดสามารถจะทานต้านหวัดได้นะครับ ที่สำคัญครับวันนี้โปรดีๆของเรา มาแน่นอนวันนี้ถ้าคุณโทรสั่งมาหรือเข้ามาในไลน์ของเราเข้ามาในไลน์ดีกว่านะ ไลน์ของเราก็คือ @herberhouse นะครับ @herberhouse หรือเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ใน LINE ID ของเราก็มีนะครับคุณสามารถสั่งเข้ามาเลยเข้ามาได้เลยนะครับในวันนี้ที่เราอัพเพจนี้ขึ้นไปบอกเลยว่าเราขอให้ มีจำนวนจำกัดเราจัดให้นะครับบอกเลยว่าขอเอาเป็น100ชุดก็แล้วกัน100ชุดนะ100ชุดครับนี่ครับนี่ครับกระเทียมดำตาสวนไทยแถมขิงผงตาบ้านสมุนไพรซื้อ1แถม1ในราคา650 บาทเท่านั้นเอง650นี่ปกติเป็นราคาเขาแถมนี่ไปอีก85 บาทก็เหลือประมาณ500กว่าบาท เพื่อสุขภาพครับและคุณลองทานดูซื้อไปทานเองก็ได้หรือซื้อไปฝากให้แด่คนที่คุณรักก็ได้เลยนะครับบอกเลยว่าเฮียซ้งมาทั้งทีต้องมีเรื่องดีๆมาบอกอย่างแน่นอนราคาจัดส่งสามารถส่งทั่วประเทศไทย ท่านก็ลองเคาะดูว่าราคาส่งไปบ้านคุณราคาเท่าไหร่เรื่องค่าจัดส่งคุณจัดการกันเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในเทปหน้าว่าผมจะมาขายอะไรออนไลน์แหม คิดขึ้นมาเนี่ยในวัยอายุขนาดผมนี่เป็นพ่อค้าออนไลน์เฮ้ยเข้าท่าดีเหมือนกันนะเดี๋ยวติดใจอุดหนุนมาเยอะๆถ้าผมติดใจนะผมจะไปหาของดีๆมาขายเพื่อสุขภาพของเพื่อนๆในประเทศคนในประเทศไทยที่อายุรุ่นผมเนี่ยรักสุขภาพแบบผมแล้วก็ผมจะไปหามาขายกันนะครับวันนี้ไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ เฮียซ้งตีตายนะจ๊ะ